นี่คือพระสมเด็จบางขุนพรหม เป็นพิมพ์อกกระบอก ลักษณะองค์พระของพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย จะเล็กกว่าวัดระฆัง เดี๋ยวเราไปชมวัดระฆัง วัดระฆังจะฟอร์มจะล่ำกว่า ส่วนบางขุนพรหมจะเล็กกว่า เนื่องจากบล็อกสึก เดี๋ยวผมจะเปิดแบ่งปันนะเดี๋ยวเราไปชม พิมพ์ทรง เราจะเห็นเส้นซุ้มเนี่ย เส้นซุ้มเนี่ยเล็กเลย คือเส้นซุ้มเนี่ยเส้นซุ้มเนี่ยจะวิ่งตรงขึ้นไปเลย ปึ๊บแล้วมาหยุดตรงนี้ แล้วโยก ไปทางซ้ายองค์พระจะเห็นได้ชัดเจน แล้วเส้นซุ้มของพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย นี่จะเริ่มก่อนละ เพราะบล็อกสึก แล้วพิมพ์อกกระบอกนี่เราจะเห็นพระเกศเนี่ย พระเกศจะยาว ไปจุดซุ้มเลย พระเกศจะยาวฝ่า พิมพ์ใหญ่พระประธานนะพิมพ์อกกระบอก นี่พระเกศจะยาว นี่เห็นใบหน้า แล้วตรงนี้นี่คือรอยหักนะ รอยชำรุดนะ เส้นซุ้มนี่ยังใหญ่อยู่เลย แล้วเห็นไหม แขนทางด้านซ้ายมือของพระตรงนี้ ทิ้งดิ่งตรงลงมาเลย แขนทางด้านขวามือของพระนี่จะทิ้งลงมาแต่เอียง เอียงเล็กน้อยนะ ประมาณยี่สิบองศา เพราะว่าบางขุนพรหมบล็อกจะสึก แล้วหัวเข่าเนี่ยด้านซ้ายมือของพระคือตรงเนี้ย จะนูน สูงกว่า หัวเข่าด้านขวามือองค์พระ แล้วพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ อกกระบอกนะจะมีเส้นตรงนี้องค์นี้นี่ยังพอมองเห็น ลำไร เส้นนี่จะติดไม่ติดนี่ก็อยู่ที่บล็อกสึกบล็อกไม่สึก ค่าแป้งรองพิมพ์ อุดตันหรือเปล่านะแต่องค์นี้ติดเห็น แต่บางองค์ก็ไม่ติด แล้วเส้นตรงเนี้ย ใต้ฐานตรงเนี้ย พิมพ์ใหญ่พระประธานกับพิมพ์อกกระบอก จะมี แต่พิมพ์เกศทะลุซุ้มจะไม่มี นี่เห็นไหมยังเห็นเส้นอยู่ลำไร แล้วฐานนะนี่ฐานชั้นที่หนึ่งนี่ เห็นไหมหัวฐานนี่เริ่มก่อนละ เริ่มก่อนเลย บางขุนพรหมจะเขาเรียกว่าก่อนเพราะบล็อกสึกเห็นไหมเนี่ยจะก่อนหมดเลย ฐานสิงห์เนี่ย ฐานหมอนก็ก่อน จะเล็กลงแต่ว่าระฆังจะล่ำ ท่านผู้ชม นี่ ร่องนะร่องใต้ฐานหมอนเนี่ยตรงนี้ลึกมากเลย ลึกกว่านี่ แล้วนี่เส้นซุ้ม ต่ำจากเส้นซุ้มเนี่ยตรงนี้นะนี่เส้นกรอบกระจก ต่ำลงไปอีกนี่คือเส้นบังคับแม่พิมพ์ ที่ยังหลงเหลือ ยังมองเห็นอยู่นะ นี่ ชัดเจน เดี๋ยวเราจะไปชมเนื้อ เนื้อพระนี่ อย่างนี้นี่ไม่แตกลายงา เขาเรียกว่าเนื้อ แก่ดินสอพอง เนี่ยพระองค์นี้นะไม่ผ่านการล้างนะไม่ผ่านการใช้แต่หักชำรุดตรงนี้ เราจะมองเห็นเนี่ยทั่วรอบองค์พระเลย จะเห็นคราบแป้งนี่ลักษณะ จุดเด่นนะ ต้องเห็นคราบแป้ง คราบแป้งรองพิมพ์ คือพระไม่ได้ใช้ นี่เห็นไหมครับ นี่แป้งรองพิมพ์เก่าๆนี่ อยู่กระจายทั่วทั้งองค์เลย เห็นได้ชัดเจนนะคราบแป้ง คือพระสมเด็จเนี่ยวัดบางขุนพรหมเนี่ย เซียนรุ่นเก่าเขาบอกว่าต้องเห็นคราบแป้ง แต่ก็ต้องดูนะกรณีพระใช้ไม่ใช้นะ นี่นะพื้นที่นี่ นอกซุ้มตรงนี้ด้านขวามือองค์พระเนี่ยจะมีพื้นที่มากกว่าด้านซ้าย นี่แล้วซุ้มด้านในตรงนี้ ที่อยู่ด้านขวามือองค์พระตรงนี้จะมีพื้นที่มากกว่าด้านซ้าย เหมือนกับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน เดี๋ยวเราจะไปชมด้านข้าง นี่ ข้างจะแน่น จะเห็นมวลสารนะ มวลสารนี่เยอะมากเลย นี่ข้างมีแน่น มีมวลสารงอกด้วย ขอบจะมนนะนี่เห็นเม็ดมวลสารสีขาว นี่มวลสารสีดำ สีน้ำตาลนะ พระกำแพงซุ้มกอ มวลสารมีสีเขียว สีเหลือง ข้างเขาเรียกข้างแน่น เดี๋ยวเราไปชมด้านหลัง นี่ด้านหลัง ท่อนบนเนี่ยเรียกหลังเรียบ แต่ตรงนี้เห็นไหมจะเห็น รอยกระดาน เขาเรียกหลังกระดานปน นี่เห็นรอย เม็ดมวลสารนี่เพียบเลย ท่านใดสนใจนะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เก้า สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง หมู ผมเปิดแบ่งปันในราคา องค์นี้นะบางขุนพรหมนี่ผมเอา สี่หมื่น นะครับนะ ท่านใดเช่าไปนะก็ไปตกแต่งตรงเนี้ยให้ ให้ช่างทำนะ ตกแต่งแล้วตรงนี้ก็สวยงามมากเลยนะเนี่ย ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับนะอยากจะชมองค์จริงก็โทรมานะครับนะเป็นพระบ้าน เป็นพระของคุณตาในสมัยอดีตนะ ขอขอบคุณครับ